ครับวันนี้ผมก็มา เติมพลังนั่งสมาธิเหมือนเดิมนะครับ ที่วัดพระธรรมกาย เป็นวันธรรมชัย คือเป็นวันที่ หลวงพ่อธรรมชโยนะครับ ได้บวชนะ ก็เลยพิธีวันนี้จะมีเรื่องของ ทอดผ้าป่า ด้วยนะครับ แล้วพอดี เอ่อที่บ้านผมก็รู้ๆกันอยู่เนาะตอนนี้ลูกชายผมก็ บวชที่นี่ตอนนี้อยู่ประจำอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพรรษาที่สิบสองแล้วลูกชายพระลูกชายก็ บอกมาว่าให้ที่บ้านมา เป็นตัวแทนผมก็มานั่งสมาธิด้วยแล้วก็มาทำบุญกับครอบครัวนะครับ นี่คือ ความสุขที่เกิดขึ้น ภายในจริงๆเนาะหาที่ไหนไม่ได้มีทรัพย์สินเป็น ร้อยล้านพันล้านก็ ความสุขตรงนี้ที่แท้จริงเลยนะจะได้เข้าใจชีวิตนะ เพราะสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างมีแต่ความดีกับความชั่วเท่านั้นเองนะครับติดตัวไปนะ ในบรรยากาศ ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้านะไม่มีคนแล้วตอนนี้เพราะว่าคนเขาเขาจะไปอยู่ที่สภาธรรมกายนะผมชอบมาอยู่นั่งที่ พระธรรมกายเจดีย์เป็นหลักด้วยนะครับ ที่ พระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยที่สะอาดมากกว้างนะครับคือ มานั่งสมาธิตรงไหนก็ได้บรรยากาศดีมากๆเลยนะอยากจะเชิญชวนเลยนะถ้า คิดว่า ทุกคนนับถือศาสนาพุทธแล้วนะสมาธิเนี่ยสำคัญ นะครับทำไมที่นี่ คนจะมากันเยอะนะครับเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนเพราะว่าเขาปฏิบัติตามคำสอน ที่ หลวงพ่อสดได้ เน้นแล้วก็หลวงพ่อธรรมชโยที่เจ้าวาดอดีตเจ้าวาด ท่านได้สานต่อนะครับทำให้ผู้คนมาเยอะแยะไปหมด นะมากมายทีเดียว ครับ เนี่ยหลายคนบอกว่าที่นี่วัดนี่ไม่ได้สร้างเหมือนชาวบ้านเขาใช่ครับเพราะว่าไม่ได้เน้นเรื่องของถาว วัตถุนิยมเน้นเรื่องของการปฏิบัตินะจะได้เข้าใจตรงกันนะ คนก็มานั่งสมาธินะครับเขาไม่มานั่ง โยนติ้วขอหวย นะ นี่คือ ความถูกต้องการสอนที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ นะคุณทำบุญก็นั่งอธิษฐานไป ของใครของมันนะ ครับ จะได้เข้าใจเรื่อง ศาสนาพุทธซึ่งมีอยู่สามเรื่องศีลสมาธิปัญญานะครับนอกนั้นเป็นเรื่อง กลยุทธ์ที่ทำให้เราปฏิบัติแต่จริงๆแล้วคือข้องปฏิบัติด้วยตัวเองนะวันนี้ก็อยากจะพูดเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยที่หลวงพ่อก็เป็นผู้สร้างวัดนี้แหละนะครับแล้วก็สามารถ ให้มีผู้คน ศรัทธาหลวงพ่อเยอะแยะไปหมดนะครับมาย่อมมีอยู่แล้วบารมีย่อมเกิดนะครับวันนี้วัดพระธรรมกาย สาขาทั่วโลกนะครับแล้วก็ในประเทศไทยไม่ได้เน้นเป็นการสร้างวัดนะที่นี่เป็นศูนย์กลางนอกนั้นก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็จะถ่ายทอดใช้เทคโนโลยีทีมงานที่ดีมากๆนะครับกระจายไปทั่วประเทศ ที่วัดอื่นไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ นะ ทำก็ทำแป๊บเดียวก็เงียบไปแล้วแต่ที่นี่ทำแบบถาวรเลย นะครับวันนี้ผมก็มาที่วัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยแถวนี้ สะอาดมากนะครับสะอาดจริงๆนะที่กว้างมากๆเลย อย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับที่เป็น ที่หลายคนที่รู้เท่าไม่ถึงการบอกว่าเหมือนกับ จานบินจานบินน่ะนี่คือพระ มหาธรรมกายประจำตัวนะทุกคนน่ะเป็นพระพุทธรูปนะครับ นะแล้วข้างในก็จะเป็นหลวงพ่อสดอยู่ข้างในเลยวัดปากน้ำนั่นนะครับ นะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะตรงนี้สามารถบรรจุคนได้เป็นหลักแสนนะครับ หลักล้านด้วยสองชั้นแล้วก็เป็นลานเนี่ย คือเป็นความปรารถนาที่หลวงพ่อสดได้บอกไว้นะ ผมอยากจะเป็นตัวแทนพูดให้ทุกคนได้เข้าใจด้วย นะคนเราจริงๆแล้ว เกิดมาทำอะไรตายแล้วไปไหน นะ นี่คือตอนเช้าวันนี้ยังไม่ค่อยมีคนฝั่งนี้เนาะ ครับผมชอบมานั่งสมาธิด้านนี้เป็นหลัก นะครับทุกท่านก็ฟังที่ผมพูดแล้วก็ เป็นข้อคิดก็แล้วกันเนาะผมก็หวังว่า คือผมว่าเกิดจากการปฏิบัติ ด้วยตัวเองนะรู้ทุกเรื่องนะครับในเรื่องของสมาธิ รู้เรื่องของ เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะครับก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้เข้าใจ ชีวิตน่ะสุดท้ายนะคุณจากไปเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรไว้ นะคุณก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ นะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านก็ฟังที่ผมพูดแล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเลย นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ ติดตามผมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับนะผมเองก็ ชีวิตก็มีเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับนะอย่าประมาทกับชีวิตนะครับสวัสดีครับ